หลังจากที่เราดูดเสร็จนะคะ
ครับ
เราก็จะเอาแผ่นกระดาษกรอง
ฮะ
ที่อยู่ด้านในเนี่ยค่ะ
อืม
แยกใส่ถุงแล้วก็นำส่งตรวจที่ห้องปฏิบัติการนะคะ
ครับ โชคดีไม่ดำมากนะฮะ <chuckles> แต่จะมีเป็นฝุ่นๆมีผงๆขุยๆอะไรด้วยฮะ
มีนิดเดียวค่ะ ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
รวมไปหมดใช่ไหม
เดี๋ยวเราจะนำไปส่องกล้องดูว่ามีตัวไรฝุ่นหรือเปล่า
ครับอืม
แล้วก็นำฝุ่นอันนี้นะคะ
ฮะ ครับ
ไปตรวจด้วยวิธีทางห้องปฏิบัติการนะคะ
อืมฮะ เราตรวจได้ที่ห้องไหนต้องไปที่ไหนยังไงต่อครับ
เอ่อก็เดี๋ยวไปตรวจที่ห้องแลบของเราอะค่ะ
ครับอืม
นะคะ ที่เราดูดฝุ่นกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
ก็จะทำพาคุณแอดมาดูนะคะ ว่าในการตรวจวิเคราะห์
ฮะ
เพื่อที่จะหาตัวไรฝุ่นเป็นยังไงนะคะ
อืม มีไหมครับ
จะลองส่องดูไหมคะ
จะไม่บอกด้วยนะฮะจะลองส่องดูไหมครับให้ลุ้นเองใช่ไหมครับ โอ้โหยุบยับเลย <laughs> เยอะมากเลยครับ นี่นี่ นี่จากหมอนผมเหรอครับ
อ๋ออันนี้เป็นจากที่นอนนะคะ
อ๋อ <chuckles> โหตกใจจากที่นอนดูดเมื่อกี้นี่ มีไรฝุ่นเยอะขนาดนี้เลยเหรอฮะ
ค่ะ ค่ะเราก็จะเห็นตัวไรฝุ่นเป็นๆอยู่นะคะ
ใช่ครับ ใสๆเดินอยู่กับเส้นใย
ค่ะ ค่ะ
ที่ดูดมาเลยนะ
ค่ะ เพราะว่าเราจะเอาจากตัวที่เราดูดฝุ่นได้ แล้วก็ตัวไรฝุ่นเขาก็จะ
ครับ
ยังมีชีวิตอยู่อะค่ะ
อืม โอ้โหที่เราไม่รู้เลยนะว่าที่นอนหรือหมอนที่เรา สัมผัสเรานอนอยู่หรือว่าใน ผ้าอะไรก็ตามใช่ไหมมันอาจจะมีหรือตุ๊กตาอะไรที่กอดอยู่มันจะมีไรฝุ่นอยู่
ค่ะ มันจะมีตัวไรฝุ่นอยู่เพราะว่าโดยธรรมชาติเนี่ยค่ะ
ครับ
ตัวไรฝุ่นจะชอบอยู่สิ่งที่เป็นเส้นใยนะคะ เพราะฉะนั้นหมอนที่นอนเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นผ้าก็จะเป็นแหล่งสะสมไรฝุ่นอย่างดี
อืม ครับ ครับ
โดยเฉพาะตุ๊กตาเด็กๆที่มีขนเยอะๆนะคะ
อ๋อ ที่จะเก่าๆเน่าๆหน่อยเด็กชอบไม่ยอมให้แม่ไปซักอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ชอบค่ะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นแหล่งสะสม
ครับ อืม
อย่างดีนะคะ
ครับ โอ้ทีนี้พอเราเห็นแบบเนี้ยคือผมมาผมเห็นด้วยตาตัวเองว่าไรฝุ่นมันมีเยอะแล้วมันเดินยุบยับแล้วมันก็อาจทำให้เราแพ้ได้เนี่ย